สวัสดีค่ะ มาแล้ว มื้อนี้สิพาไปมา พาไปหาหมอฟันเด้อจ้า เพราะว่าไอ้มีนัดหมอฟัน เพราะว่าอ่า ไปตรวจเด้อจ้า ไปตรวจแล้วก็ไปเฮ็ดความสะอาด แต่บ่รู้ว่าอันเพิ่นสิเฮ็ดไอ้ เวลาเดียวกัน มื้อเดียวกันบ่เด้อจ้าไอ้ความสะอาด เพราะว่าเพิ่นบอกว่าต้องไปตรวจก่อนว่าเราต้องเฮ็ดอิหยังต่อไปเงี้ยแต่อันเจ้าของอยากไปอัน อ่าเฮ็ด มื้อเดียวเด้อจ้าบอกเพิ่นแล้วเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวถ้าตรวจก่อนถ้าเฮ็ดได้ก็สิเฮ็ดถ้าเฮ็ดบ่ได้ก็เอาไว้นัดมื้อหน้าแล้วก็ถามเพิ่นเพื่อดัดฟันเด้อจ้าเพราะว่าไปดัดฟันอันแรกไปไปถามค่าดัดฟันอันแรกอ่า ห้าพันปอนด์เด้อจ้าบ่เฮ็ดเด้อจ้าสองแสนประมาณสองแสนกว่าโอ้บ่เฮ็ดจ้ามันแพงเกินไปก็เลยไปนัดไปถามว่าอันหม่องใหม่เนี่ยประมาณสามพันห้าปอนด์ สามพันห้าปอนด์มันก็น่าฟังกว่าห้าพันปอนด์อยู่เด้อจ้าเบิ่งไปเบิ่งว่าเพิ่นสิอ่าไปตรวจแล้วสิให้เฮ็ดอิหยัง มื้อนี้ ค่า อันที่มาเว้าให้ฟังนี่คือว่าไอ้ ค่าทำฟันเด้อจ้าว่ามันสิเท่าใดอยู่เนี่ย อืมอยู่ไสมันก็แพงอะเนาะอันถ้ามันอยากได้ดี แต่มันก็แพงเกินไปโพดอันแรกไปอันถาม ไปถามว่าอันเอ็ดข้างล่างข้างล่างกะแขวออก ไอ้ ฟันออกไป อันนี้แล้วก็ฟันแตกฟันหักครึ่งหนึ่งอยากให้ดัดเพิ่นเฮ็ดได้บ่แต่อันเก่าเพิ่นบอกว่าดัดข้างล่างได้ แต่ข้างบนนี่ใส่คืออันเพิ่นสุบใส่นะแม่จ้ามันก็แพงประมาณ สามพัน อันสุบใส่แต่อันดัด สองพัน รวมกันไปทั้งเบิด ห้าพัน ปอนด์อุ้ยมื้อนั้นแลนค่ะแลนจับกระเป๋าได้แลนเลยจ้ะแลนเลยประตู <laughs> เขาก็จนอันไอ้งึดอันหมอฟันกับอันผู้ซอยกับอันเอตาปิ้มปิ้มอยู่ทางนี้จับกระเป๋าได้แลนเลยจ้าฟังอันค่าอันหมอฟันห้าพันโอ้ยแพงกระดอกกระเดี้ยรวยปานใดก็สิบ่จ่ายขนาดนั้นละมั้งฟันก็ยังดีๆอยู่ฟันมันก็บ่ได้ขี้ร้ายขี้เล่อีหยังแค่แบบว่าอันนี้แตกครึ่งหักครึ่งแต่มันก็ยังอุดอยู่เด้อจ้ามันก็ยังใช้งานได้อยู่แต่บ่เจ็บบ่ปวดบ่อีหยังแต่อันข้างล่างเนี่ยก็คือว่าฟันหายไปเลยเด้อจ้าเพราะว่าไอ้ ไอ้เหงือกมันบ่ดีเด้อจ้าเพิ่นก็ออกไปคือเล่มใหญ่ก็คือว่าเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดได้ดัดข้างล่างได้แต่ข้างบนนี่มันคือเลี้ยงกันสวยแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่าไอ้แค่เอาซุปใส่ซื่อๆ สามพัน ว่าซั่นแล้วก็ไอ้อันไอ้ดัดฟันหั่น สองพัน ว่าซั่นรวมกันเป็น ห้าพัน อุ๊ยจับกระเป๋าแลนเลยจ้ะบอกว่าอุ๊ย that's it มันบ่แค่นี้มันบ่ว่าซั่นรวมกันทั้งหมดโอ้ยอันนี้ฟ้าวแลนบอกว่ามันจ่ายบ่ได้ดอก ห้าพัน เขียวจับกระเป๋าแล้วแลนหนีเลยเลยจ้ะเดี๋ยวหัวเจ้าของคือกันมื้อนั้นแต่มื้อนี้นี่อ่าอยู่ใกล้บ้านและก็ไอ้อัน เป็นหมอฟันไอ้ แบบว่าหมอฟันประจำเด้อจ้าเพิ่นก็สิตรวจแล้วเพิ่นก็เฮ็ดความสะอาดให้แต่ถามหมอฟันเพิ่นแล้วเพิ่นก็สิส่งไปอีกหม่องนึงก็คือไอ้เมืองคาเดฟคือกันเด้อจ้าแต่คนละหม่องคนละบริษัทคนละคนละ dentist คนละหมอฟันเด้อจ้าค่าเพิ่นบอกว่ารวมทั้งหมดก็ประมาณ สามพันห้า สามพันห้า ปอนด์เออก็พอฟังอยู่อันนี้เด้อจ้าเดี๋ยวไอ้เราค่อยมาว่ากันเด้อจ้ามื้อนี้ว่าสิไป อีหยัง ติดไปเบิ่งกันเด้อจ้าชมกันว่ามันราคาเท่านี้มันเท่านี้ มันพอได้เฮ็ดคือเมืองไทยบ่จ้าเพราะเมืองไทยก็บ่เคยเฮ็ดเลยจ้ะบ่เคยสอบถาม แต่ทุกคนก็บอกว่าถ้าเฮ็ดอยู่เมืองไทย แล้วมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดเฮ็ดอยู่เมืองไทยแล้วมาตรวจอยู่นี่ และเอ่อมาให้เขาตรวจและให้เขาเฮ็ดอะแพงกว่าอีก ก็เลยว่าตัดสินใจเฮ็ดอยู่นี่ไปเลยเด้อจ้าซั่นค่อยว่ากันเด้อจ้าเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิให้เบิ่งว่ามันสิเว้าให้เบิ่งว่ามันสิเท่าใดทั้งตรวจทั้งเฮ็ดความสะอาดว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังให้ก่อนว่าความสะอาด หรือตรวจถ้าเฮ็ดพร้อมกันเลยก็สิรวบรวมราคาให้ฟังเด้อจ้า ไปจ้า ค่าไอ้นั่นเด้อจ้า ค่าตรวจฟัน สิบสี่ ปอนด์ห้าสิบ สิบสี่ ปอนด์ห้าสิบ เดี๋ยวนี้มัน สี่สิบสอง เท่าไหร่ล่ะ ก็แปดร้อยกับพันหนึ่งเนาะ ประมาณพันหนึ่งเด้อจ้า ค่าตรวจ ค่าตรวจฟันเด้อจ้า แต่ค่าอันไอ้ความสะอาดก็ประมาณห้าสิบเอ็ดปอนด์ ห้าสิบเอ็ดปอนด์ก็สองพันกว่า สองพันกว่าๆกับสามพันเด้อจ้า นั่นแหละ เพิ่นเอา อ่า ไปหาหมอฟันเด้อจ้าอยู่นี่ <coughs> ก็เลยว่าอืมเอ็ดเว้าให้ฟังเด้อจ้า ว่าค่าฟันอยู่นี่ ค่าทำฟันแค่ตรวจก็พันหนึ่งแล้วเด้อจ้า นั่นแหละ แพงอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างก็แพง เบิ่งนั่งอยู่ในรถร้อนก็ร้อนเด้อจ้า นั่นแหละ มื้อนี้ร้อน มื้อนี้ร้อนคัก แดดออกเด้อจ้า คลิปนี้ เอ่อ ลาไปก่อนเด้อจ้า มาเว้าเรื่องฟันให้ฟังเบิ่งเพิ่นเอาใส่อันอันนั้นให้ฟังเพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้มันแข็วไอ้ฟันจะได้ strong จะได้แข็งแรงเด้อจ้า คลิปนี้มาเว้าเรื่องฟันให้เบิ่งให้ฟังเด้อจ้า ไอ้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจากคุณนายฝรั่งมีเวียกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย